เบิ่งทานได้แล้ว โอ้ยน้องพลอยกำลังซอยผัดสำนะคะจะเอาไปปลาเบิ่งนะมันย้อนหัวลงมั้งแมนแมนให้มันลงมา Come come here นะมาลูก come come เบิ่งทานได้แล้ว โอ้ย อุ้มเบิ่งอุ้มอุ้มแมนอุ้มสันอุ้มตะวันพยายามนะแมนจะบ่กัดสองตัวใช่
มันสิกัดอยู่ปะล่ะ
อุ้มสันแมนแล้วปลาปล่อย
มันกัดปะ
ก็ระวังเอาไหนที่มันกัดนิดนึง
ไม่หน่อย ไม่หน่อยต้องเปิดอันนั้นเด้อใช้รูปไปปล่อยแบบไหนเอา
อย่าให้มันไปไต่รถพูนไปปล่อยในป่าพุ่น
ปล่อยในป่าพูน
บอเท็ดดี้สิเห็น
เอาแพตตี้เห็น
ตรงไปพุ่น แมนอุ้มสันเอาแมนอุ้มสันเอาโอบแมน ถือต้อง
โอ้นุระบาดเสียวน้ำมัน
อุ้มสองมือ อุ้มสองมือ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งรู้จักหาง
โอเคไปปล่อยในป่า ไปเอาไปปล่อยด้วยค่ะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปแล้ว
หัก
ปลอดภัยแล้วค่ะบัดนี้ที่นี้
บ่ต้องมาให้เอ่ยบาดเสียเด้อวันนี้เหี่ยวแตกเบิดไปหน่อยก็แค่โตน
โอ้พอ